ในวันนี้ตี้ที่เราจะเล่นกันไม่ใช่คู่จิ้น แต่เป็นตี้ตัวละครระดับ 5 ดาว อย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะฮะ ว่าในแดนดี้จะมีเหล่าตัวละครที่มี stat สุดโหด อย่างเช่นโบเบตที่เราใช้อยู่มี stamina มากถึง 5 ดาวด้วยกัน และยังมีสเปาที่ก็มี stat สุดโหดเหมือนกัน stamina 5 ดาวอีกแล้ว <laughs> และคนที่ไม่ใช่ main แต่ยังจะโหดเหมือนเขาอย่างแม่แมว ก็ยังมี stamina 5 ดาวอีกเช่นกัน พูดมาขนาดนี้ทุกคนคงพอจะเดาออกแล้วใช่ไหมฮะว่าตี้ในวันนี้คืออะไร ตี้ในวันนี้คือตัวละครที่มี stamina มากถึง 5 ดาวด้วยกัน ด้วยความที่ประจำอยู่แล้วแหละ เราชอบใส่ ticket ของตัวอื่นที่เราเล่นกัน <laughs> ในวันนี้เราก็เลือก ticket มาเรียบร้อยแล้วฮะ อันนี้น่าจะเป็นของแม่แมวปะอย่างสเปาก็จะเป็น item ของใครวะ อันเนี้ยทอยคิดนะฮะ ของโบเบตหรือเปล่า ส่วนของแม่แมวก็นั่นแหละฮะ ใส่ของแม่สตรอเบอรี่ ticket ประจำตัวก็จะประมาณนี้ ส่วนอีกหนึ่ง ticket ที่ใส่ไปเราบอกให้น้องๆเลือก ticket ที่ทำให้จุดด้อยของตัวละครเราอะดูดีขึ้นมาได้ฮะ อย่างเช่นของโบเบตจะมี stealth 2ดาวกับ Attention Speed 2 ดาวใช่ไหม ในตี้เราก็เลือกเป็น Diary ที่จะช่วยเพิ่มค่า stealth ขึ้นมา 25%ฮะ น้องๆคนอื่นๆที่เป็นสเปากับแม่แมวก็เลือกประมาณนี้เหมือนกันนะฮะ เอาล่ะ พูดมากเจ็บคอไปดูกันดีกว่าว่าตี้ระดับ 5 ดาวในวันนี้ ใครจะเหลือรอดเป็นคนสุดท้าย วิธีในการเข้า Discord ก็ไม่ยากเลยนะฮะ ทุกคนเพียงแค่เลื่อนมาใต้คลิปของผม จะเจอร้าน Bew PaKorn ช็อปอยู่ ซึ่งใต้ร้านลิงก์ Bew PaKorn ช็อปจะมีลิงก์ Discord อยู่นะฮะ ให้ทุกคนกดคลิกลิงก์ไปที่ Discord นั้นได้เลย ในทันทีที่กดเข้ามาหน้าแรกที่ทุกคนจะเจอก็คือหน้านี้นะฮะ ให้ทุกคนเลือกเพศของตัวเองให้เรียบร้อยนะก็เป็นเพศชาย อันนี้เป็นกฎของเซิร์ฟเวอร์ทุกคนจะอ่านก็ได้ หรือถ้าไม่อ่านก็กดเสร็จสิ้นไปก่อน ในทันทีที่มาถึงหน้านี้ยังไม่เสร็จสิ้นนะฮะ ให้ทุกคนเลื่อนมาทางมุมซ้ายของจอ ทุกคนจะเห็นคำว่ายืนยันตัวตนใช่ไหมให้ทุกคนกดไปที่อันนี้ แล้วก็จะเจอหน้าเจ้าตัวนี้อยู่ป๊อปปี้กับคำว่ายืนยันตัวตนข้างล่างสีเขียวให้ทุกคนกดไปเลยฮะ ทุกคนก็จะเจอเข้ากับหน้าอันนี้นะฮะ คือหน้ายืนยันตัวตน ให้ทุกคนกรอกทุกอย่างตามที่เขาต้องการให้เรียบร้อยเลย ในทันทีที่กดเสร็จแล้วทุกคนก็กดส่งปุ่มนี้เลยนะฮะ เพียงเท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะฮะ เท่านี้ทุกคนก็สามารถที่จะคุยกับเพื่อนๆหรือนัดกันเล่น Dandy's World ในดิสนี้ได้เลยนะฮะ เฮ้ยเนี่ยเหรอความสามารถของการสุ่ม item เฮ้ยมันก็ได้ของดีเหมือนกันนี่ฮะทุกคนหรือเปล่า ถ้าก็ว่าเราจะได้ item ทุกชั้นก็ดีโบเบตไม่ได้เล่นนานมากอะ ความสามารถในการวงแบบนี้มันช่างน่าแปลกตาเดี๋ยวมีคนตามเรา อ้าวตามจริงเฮ้ยเมื่อกี้ไม่ใช่ตัวนี้ ไม่ใช่ว่าเราเอาไดอารี่มาไม่ใช่เหรอ เราน่าจะมีค่า stealth ระดับ 3 ดาวแล้วนะทำไมยังเด่นอยู่อะแงะแงะแม่นางงาม <laughs> เดินแบบบิดบิดเบี้ยวแบบนี้ชัดเลยเงะ เฮ้อไม่มีเวรกรรมนี่นางงามท่าประตูเดินใหญ่เลยอ่ะอุ้ยพอเกิดการล่อกันเกิดขึ้นไปดีกว่านี่ไงหนึ่งเครื่อง อ้าวโดนแล้วนี่ไงอ้าวโดนหมดเลยเวรกรรมไม่ได้ทำอะไรเลยไปนอนรีบดีกว่าเอ้ยเงาเฮ้ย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 ถ้าเราทำแบบนี้ล่ะนี่แน่ <laughs> เขาโดนเลยอ้าวอาโบเบตโดนเหรอโอ้ยปล่อยผมไปจุ๊บ โบเบตแล้วหนึ่งเข้าใจเลย มียาไหมโอ้แต่ละอันโอ้โคตรแพง
5 minutes later.
อย่างที่เราคิดเลยฮะพอเป็นตัวที่มันมี stat 5 ดาวอย่างน้อยสักหนึ่งอย่างอ่ะมันก็ชิลดีนะ เอ้ยโอ้ แต่ตี้เราก็มีเธออยู่นะเวอร์ชั่นที่เป็นสตรอเบอรี่อ่ะมีผลครับไม่มีแค่รากโอ้ยตัวนี้เครื่องเต็มเลยเหรออยากปั่นบ้างอ่ะเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ไม่แม่สตรอเบอรี่ไม่เฮ้ยงอ ไปแล้ว ฮะอีกเครื่องเดียวเท่านั้น เฮ้ยทุกคนไอ้โบเบตเขาล่อจริงจังอะตรงนั้นอะแล้วเครื่องสุดท้ายอยู่ไหนอะแล้วทำไมน้องๆแม่แมวเขาเดินตามกันมาเป็นละห้อยอย่างเงี้ยเฮ้ยใครเห็นเฮ้ยโอ้โห นี่เสียงปั่นรู้ยังไงเวแล้วขอโทษแม่แมว เอ้าไม่โดน รับไม่ได้โดนไปซะ <laughs> นี่เราตี้เดียวกันใช่ไหมเรียบร้อยทำการแล่แม่แมวไปแล้วเราก็จุดเองโอ้โหโคตรคนดีเลยนี่ว่าเราอะ <laughs> นี่เนี่ยเสร็จแล้วไปดีกว่า โอ้ยโอ้โหตอนนั้นเขายังลอกกันอย่างสนุกสนานเลยฮะ <laughs> แค่ชั้นที่9เองนะเนี่ย มาไวจังเลยอะเมนนะอุ้ยยาตา ชั้นนี้ต้องระวัง ให้ดี นะฮะใครมาโอ้เจ้าตกใจหมดเลยใครก็ได้เอาวีไปทีนะเราไม่อยากอยู่กับวีเท่าไหร่แหละวีมันแบบโอ้โหแบบสโลว์อะเราไม่ชอบความช้าเราชอบความไว แย่แล้วทุกคนแย่แล้ว โอ้โหเอาบ้างทุกคนผมยังรอดอยู่ทำไมต้องรอดกันมาด้วยเนี่ยโอเค ไม่อยากไปไหนเลยฮะอยากอยู่กับที่สัก70วินาทีจะได้ไหมอย่างน้อยขอมี skill ในการเอารอดก่อนก็ยังดีโอ้โหตอนที่เจอเพื่อนแล้วคือกลัวไปหมดเลยอะ เฮ้ยเอารอดเฉยว่ะเฮ้ยเผื่อเขาอ้อมกลับมานั่นไงโอ้โห เนี่ยเฮ้ยเสร็จแล้วไปเว้ยเฮ้ย โอ้โอ้โอ้ ไม่ทันหรอกไอ้หนูเราน่ะไวเคิดอ่ะ เฮ้ยอาจารย์หลอด โอ้โหชั้นนี้เราไม่ชอบเลยฮะมันแคบอะ และยิ่งมี6เครื่องนะมันจะกระจุกกันอยู่ตรงกลางอะนั่นแหละปัญหา เนี่ยโอ้โหกระจุกอยู่ตรงกลาง2เครื่องโอ้ยิงคือ3เครื่องเลยด้วยซ้ำตรงนี้อีก1แล้วมีตัวอันตรายอะไรไหมเนี่ย เร็วๆทุกคนรีบปั่นเร็วมันแคบเกินอะแล้วจะมีคนเสียสละในชั้นนี้แน่เลย อ๋อลูกโป่งลูกโป่งเอ้าทำไมต้องรอดมาด้วยนี่นายกดเลย รอดทำไมอยากให้เราโดนใช่ไหมฮะแล้วเธอมันแผนร้ายโอ้ย เอากลับมาอีกเหรออะไรอ่ะ อ๋อมาทำไมอ่ะโอ้โหแม่แมว ไงทำกับเราอย่างนี้วะเนี่ย นี่ไอแมวอ้าวโอเคมีแม่งทุกที่เลยเวรแล้วนี่เราไม่ใช่เพื่อนร่วมตี้กันจริงด้วยสินะทุกคนล้วนหักหลังกัน แล้วเราหักหลังด้วยได้ไหม <laughs> ไปเลยแม่แมวจุดเลยไปแล้วโว้ยอู้ชั้นนี้เหรอ ชั้นนี้กว้างอยู่นะแต่ก็อันตรายเหมือนกัน เฮ้ยค่อนข้างที่จะปั่นสบายแฮะมีความเป็นไปได้ว่าเขาจะล่อกันไปที่อื่นสินะ มันต้องมีคนเสียสละฮะทุกคนเป็นตัวล่ออุ้ยมาแล้วและมันจะทำให้ทีมเล่นง่ายขึ้น ก็แค่ใครสักคนต้องทำที่ไม่ใช่เราเราไม่ไหวถ้าให้เราล่อแล้วก็แหลกแน่ๆชั้นนี้ไม่เป็นไปได้ฮะห้องนี้ไม่มีเครื่องเนี่ยนะ เฮ้ยจริงจังปกติห้องนี้ต้องมีสักเครื่องแล้วป่ะ ไม่มีจริงแล้วไปอยู่ไหนกันหมดเนี่ย เครื่องไปไหนวะเครื่องมันมีแต่เครื่องที่ปั่นเสร็จแล้วอ๋อนี่ไงปั่นอยู่แล้วก็ตรงนั้นอีกหนึ่งเครื่องฮะ อุ้ยพุ่งมา ยะยะยะเดินแบบตรงกลางไม่หวั่นเกรงอะไรเพราะว่าในตอนนี้เรามีท่าไม้ตายยังไงล่ะมาเลยใครอยากจะครับเราก็เข้ามามีไหมไม่มีไปเถอะเอ้ยอ่อนจริงๆเลยพวกนี้นี่8เครื่องแล้วเหรอเนี่ย ชั้น14เองเนี่ยนะ โดนแน่ <laughs> นั่นไง เราว่าแล้วถึงจะมี5ดาวแล้วไงฮะใครล่อล่ะไม่มีครับเอาตัวรอดกันเองเลย โอ้โห พอดีอังกฤษมาอีกแล้วเอาใคร โบเบต ทำไมมาเกาะกับเราเดี๋ยวก็บุ้มหลักและเธอมีหัวใจเดียวแล้วดิ <laughs> เหรอแม่แมวโอ้โหคนนี้เต็มไปเลยฮะทำไมรู้สึกว่ามีแววว่าแม่แมวน่าจะเหลือเป็นตี้สุดท้ายว่ะแล้วแม่สตรอเบอรี่ตัวฮิวของเราในตอนนี้เธอสภาพเป็นยังไงบ้างโอ้ย ตกใจหมดเลย ฉันนี่โคตรไวเลยฮะรักษาเราหน่อยอ๋อโบเบตจะแหลกแล้วนี่ว่าแต่มันก็อยู่ที่ว่าแม่สตรอเบอรี่เขาจะมีเทปพอไหมอะนะเราเหลือกันประมาณเท่าไหร่ฮะเราเหลือโบเบต2แม่แมว2สตรอเบอรี่1เท่านั้นเองฝั่งสตรอเบอรี่ค่อนข้างที่จะน่าสงสารนิดหนึ่งนะเนี่ย เป็นผู้บริจาคแท้ๆ โอ้ได้ด้วยเหรอ ไอ้จ้ะเฮ้ยใครเห็นเรา อ๋อต่อไปก็เราหรือเปล่า อ้าวก็ยังเขาอยู่ดีเว้ยเฮ้ยอะไรวะ <laughs> อุตส่าห์ใช้ระเบิดกวนแต่ไม่ช่วยเอ้าอะไรอ่ะ ทำไมมันกลับที่เดิมอีกแล้วอ่ะแม่ขอนไม้เป็นอะไรกันตรงนั้นอ่ะและเป็นนานด้วยทุกคนไม่ออกมาเลยอ่ะบักปะนี่อ้าว ออกมาแล้วอุ้ยเราเหรอ ไม่ฮะไม่เอาเราไม่มีทาง อุ้ยเฮ้ยตามมาจริงจัง ทำไงอ่ะฮ่าฮ่าฮ่าเงี้ย เหลืออีกเพียง3เครื่องเท่านั้นอุ้ยโดนงับกันเลยโอ้แล้วทำไมเครื่องนั้นคือแม่ขอนไม้เฝ้าจังเลยอ่ะเพราะอะไรอ่ะ ถ้าเฝ้าอ่ะเครื่องนี้แม่ขอนไม้นิสัยไม่ดีเฝ้าเครื่องเล่นแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะมีใครไหมฮะมีใครไหมมีใครไหมฮะมีไหมฮะ น่ทำไมเดินผ่านอีกแล้วจริงๆคือเห็นแหละรู้แหละแต่ว่าจะอ้อมมาทางนี้ใช่ไหมแล้วก็รอดักเราตรงนี้เรารู้เลยแหละ เราเข้าใจแผนเธอหรอกแม่แฮ่ คิดว่าเราโดน jump scare มากี่รอบแล้วล่ะโดนคอดบ่อย นี่แน่ไปเลย ดักป่ะนั่นไงปะโถเอ้ยเรารู้เราเข้าใจเฮ้ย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 รอดเฮ้ยเล่นแบบปาดเหงื่อ มียาไหมอะอยากได้ยาจังเลยอะ เอ้า สั่งได้ดังใจแบบสุดๆไปเลยฮะ เนี่ยเอาโค้กขวดใหญ่ด้วย <laughs> แดนดี้ใจดีแบบนี้เราชอบอยากจะเหมาหมดเลยนะแต่ก็แบบว่าอันนี้มีแล้ววะดี <laughs> แค่นี้ก็พอแล้วปะนี่ก็รวยแล้วนะเอ้า ไม่ใช่เพียงแค่แม่แวววาวที่กลับมาแต่ฉันไฟดับเองก็มาด้วย <laughs> ยาที่ให้มาเพราะงี้สินะไม่ใช่ความใจดีแต่เป็นความเหลี่ยมของแดนดี้นี่เองทรมานให้มันเจ็บปวดใจกันอย่างช้าๆไม่ใช่ร่างแหลกไปแบบว่องไวสินะโอ้ยแล้วมีเครื่องตรงนี้ด้วยโอ้โหเครื่องตรงกลางคือ2เครื่องแล้วเท่าที่เราเห็นเอ้ยป๊อปปี้ไปดินี่แน่ปั่นให้ไอแสงน้ำมันบลายเนี่ย แล้วทำไมแม่แมวต้องมาเกาะเราด้วยเพื่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวมันก็มาหรอกเอาตามมาทำไมอ่ะ เอากดผิดเลยเรียบร้อย กดใช้เลยใครร่างแหลกวะ โอ้ย โอ้ยแม่แมวเราว่าเราไม่ถูกกันแล้วแหละนะเราสองคนเนี่ยอย่าเจอกันบ่อยได้ปะค่า stealth เรามันไม่เท่ากันแบบอย่างแรงเลยอะเราขออยู่กับแม่สตรอเบอรี่ได้ไหม <laughs> เนี่ยโอ้อะไรโอ้ยแม่สตรอเบอรี่คือในตอนนี้เรา stealth ต่ำสุดในทีมใช่ไหมเนี่ยเราเดินผ่านใครเราดึงให้หมดเลยโดดเด่นชิบเป๋ง อ้าวเจอกันอีกแล้ว โอ้ ขนาดเขายืนเฉยๆได้แท้ยังตามเรา <laughs> อ้าวโอเคไม่เอาแบบนี้ไม่ หลุดดีหลุดได้ไหมหลุดเลยโอ้หลุดแล้วเริ่มใหม่แล้วโอ้โห ตกอีกรอบนี่ใครแม่แมวโอ้ว้าวว้าวดอนแม่แมวดอน หลุดเด้หลุดเด้เอ้ามีตรงนี้อีกโอ้โหดักหน้าอย่างเดียว ชีวิตนี้อะไรวะเนี่ยอย่าบอกตรงนี้มีอีกอะไม่เอานะไม่เอาไม่เอาไม่เอาพอแล้ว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 ตามอะไรขนาดนั้นอะเอาเฮ้ยจะกูจะตามไม่เลิกซะแล้วแต่ว่าใจเดียวแล้วเนี่ย ขอปั่นเครื่องหน่อยได้ไหม ใครอีกอะโอ้โหเธอตัวก็ดำมองก็ไม่ค่อยจะเห็นเฮ้ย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 กดเลย ไปไปอย่ามาทำหน้างงไปไป ไม่รู้ว่าแม่สตรอเบอรี่ร่างแหลกไปหรือยังถ้าเธอยังร่างไม่แหลกเธอช่วยตามหาเราหน่อยได้ไหมและโยนหัวใจมาให้เราทีเราต้องการความรักอย่างโดยด่วนเลยก่อนที่เราจะร่างแหลกสลายหายในชาตินี้ได้เวลาเปิดภารกิจเสริม ตามหาแม่สตรอเบอรี่อุ้ย slow เลย หลุดแล้วหลุดเลย
So much, oh baby, I miss you.
แม่สตรอเบอรี่เธอให้ความรักเราหน่อย ขอความรักหน่อยไม่ให้ปนี้แปลว่าไม่ครบ100 เทปสินะดึงดึงเอ้ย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 แม่สตรอเบอรี่ไม่อู้แต่ไม่แหลกแสดงว่าเลือดเธอเต็มว่ะ นี่นะอ่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปปล่อยดิปล่อย เกือบไม่ทันโอ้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  โอ้ยมาอีกแล้ว เครื่องนี้มันก็ดูไม่น่าอันตรายอะไรแท้ๆนะแต่ทำไมโอ้ยทำไมทวิตเตอร์มันโอ้ยมันเยอะจังเลย หลุดไหมไม่หลุดก็แหลกอะมีแค่นี้แหละตอนเนี้ยโอ้ยยังหลุดอยู่โอ้กระจกแตกอีกแม่แวววาวโอ้โหมันจะอะไรกันขนาดนี้กับฉันนี่ไปแล้วเหรอไปแล้วใช่ไหม อ้าวแหลกไปแล้วใครไม่รู้ แล้วแม่สตรอเบอรี่เธอยังอยู่โอ้แหลกไปแล้วแม่แมวแน่นอน2ตัว <laughs> แม่แมว2ตัวไปแล้วน่าจะเหลือแค่เรากับแม่สตรอเบอรี่แล้วแหละใครที่จะผ่านชั้นนี้ไปได้กันนะ หรือว่าจะไม่ผ่านเลย <laughs> จะอยู่ที่ชั้นที่16หรือเปล่ามาลุ้นกันไปด้วยกันฮะเดี๋ยวปั่นตรงนี้ให้นอ เฮ้ย แม่สตรอเบอรี่นี่เหรอโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเคไปคนละทางแล้วกันนะไม่จ้าไม่เอาไม่เอาอีก3วิเท่านั้น3 2 1แม่สตรอเบอรี่เธอไปซะเธอไปเธอไปเดี๋ยวหยุดให้เอง อ้าวเขาผ่านเราไปเลย <laughs> ก็แปลว่าแม่สตรอเบอรี่ โอ้ ไงสุดท้ายผู้เสียสละที่น่าจะวิกฤตที่สุดในตี้ดันเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายแล้วเนี่ย <laughs> สู้ๆแม่สตรอเบอรี่อีกเพียง2เครื่องเท่านั้น เหลือคนเดียวอาจจะเล่นง่ายกว่าก็ได้นะ